สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทักทายในบรรยากาศกลางทุ่งนาเด้อจ้าเด้อ วันนี้มาเลาะนาโคกจ้ะมานาโคก ชมบรรยากาศนาโคกจ้ะทุกคน เขาหว่านมือนั้นกับคุณตาจ้ะได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว กำลังเกิดค่ะ เขากำลังเกิด ค่ะ ข้าวกำลังเกิดจ้ะทุกคน ยังดีกำลังเกิด บรรยากาศทุ่งนายามแลง ยามแลงบ้านเฮาบรรยากาศประมาณนี้จ้ะทุกคน ที่ พี่น้องที่อยู่ในเมืองในนาอาจจะบ่ ได้ พ้อบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วเนาะ เอามาให้ชมเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศบ้านๆเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศบ้านเฮา ทุ่งนา สีเขียว ยังบ่เขียวดีปานใดพี่น้องกำลังขึ้น หว่านได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องดู ดูพี่น้องดูน้ำแต่เขาขึ้นได้แล้วพี่น้อง เขาก็ขึ้นแล้วน้ำก็หลายหลาย บรรยากาศบ้านๆเนาะ ทุกคนจ้า บรรยากาศบ้านบ้านทุ่งนา ฟังเสียงธรรมชาติเด้อพี่น้อง เสียงธรรมชาติบ้านเฮาจ้า ทุกคนจ้า ย่างก็ต้องคอยระวังเด้อพี่น้อง หมดนี้น้ำอยู่เทิงขึ้นเทิงกันหน้ากัดตีนยายจูนโพงเบิดละ พองเบิดละ หมดหลายหลาย เขาก็ห้อมสิขึ้น น้ำก็หลายหลาย จ้ะทุกคน ก็ห้อมสิขึ้น น้ำก็หลายหลาย บรรยากาศบ้านนาบ้านทุ่ง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ทุ่งบ้านนาจ้ะทุกคน ประมาณนี้แหละจ้ะ พี่น้องไปเขาพ่อว้อยๆเห็นไปเขาพ่อว้อยๆนี่แหละพี่น้องจ้ะ เขาห้อมสิขึ้นเนาะน้ำก็มา เขากำลังยืดน้ำ เสียงนกธรรมชาติจ้ะทุกคน ชมวิวชมบรรยากาศบ้านบ้าน บรรยากาศบ้านบ้านทุ่งไร่ทุ่งนา ค่ะ ชีวิตชาวนา บ้านๆ ชาวนาชนบทชาวนาบ้านนอกบ้านนา เฮ็ดนาปีค่ะบ้านยายจูนเฮ็ดนาปี ก็ประมาณนี้ค่ะ ทำนาปีปีละครั้ง นี่ค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ วันที่ สิบห้า สิบสี่หรือสิบห้าสิบสี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวติดตามดู อีกเดือนหนึ่งนะทุกคนจะมาอัปเดตให้ดูอีกเดือนหนึ่ง นาข้าวยายจูน ว่าเขาจะขึ้นได้ประมาณไหน ค่ะ อันนี้ก็อาทิตย์หนึ่งค่ะ ไม่แน่อีกสิบห้าวันเนาะ อีกสิบห้าวัน จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่าน้องจะขึ้นได้ไหม น้ำเต็มเลยข้าวหวาน หน้าหวานหน้าหวานค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณที่รับชม นี่ล่ะค่ะนาเจ้าหน้ากับนาเลเรียจังซี่ล่ะค่ะก็ขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าถือมีดพะโต ยางเลาะหน้า <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ